Staring at herself in the mirror on the restroom door. Voices in her head that mirror what she's heard before.
จริงครับพี่ผมคือผมแม่งแบบผิดเองครับ
เอาง่ายๆ
แม่งไม่รู้จริงครับพี่
เอาง่ายๆพี่จะทำอะไรก็ทำเลยนะไอ้เนี่ยไอ้หัวเขียวเนี่ยทำมันเลยแค่นี้แหละมันจะได้แบบลึกซึ้งแก่ใจเลย มันจะไม่กล้าทำกับคนอื่นอีก
เบคอน
ก็ตายไปจะไม่รู้กี่รอบแล้วพี่
คำ คำพูดของอาแลบคำคำพูดของอาแลบล่าสุดที่เคยสั่งไว้ว่าไงมั่ง
สั่งไว้ว่าถ้าเจอเมื่อไหร่ก็กระทืบ
โอ้โห
อะไรอะไรไม่เกี่ยวกับผมนะ ไม่เกี่ยวกับผมนะ
ตำรวจคะตำรวจมีคนแทงกัน
ปังปังปัง
ปัง
เดี๋ยวพี่ไม่ให้ตังค์นะ ถ้าปังถ้าปังดื้ออีกอ่ะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวพี่ไม่ให้ตังค์กินหนมนะ
ดูไว้พร้อมรับใช้นะครับ
คมกูเด็ก
จอนว่าไง ดูไว้พร้อมรับใช้นะครับ
เชี่ย
สุดยอดเลยปัง
น่าสนใจ งานนี้น่าสนใจ
โทรศัพท์ด่าป้า
พูดแค่นี้
สกอต
เขาไม่รับจ้างวะเขาไม่จ้างกันหรอวะ
รอแป๊บนึง ไฟมันหม้อแปลงระเบิด
จะแจ้งตำรวจ
ไม่ล่าหรอกเจอก็แค่กระทืบ
ไม่ต้องแจ้ง เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่หาเดทให้
จนกว่า จนกว่านะจะมา
แจ้งหมอไอ้ไอ้เราไอ้เรามึงไปบอกหมอดิมาบอกมีคนตาย
ผมไม่อุ้มเลยว่าอุ้มไปห้าหมอ
มีอะไรกันเหรอ
สวัสดีครับ
มีอะไรกัน
แยกแยกแยก
เนี่ย
อ๋อเปล่าค่ะ
ใครทำน้องกูนะ
เชี่ยเชี่ยเชี่ยน้องกูเจอกันในวันหน้า
มีอะไรสภาไม่ไหวเขาบอกกำลังเหงาเลย
ไอ้เหี้ยวุ้นมึงกะ
สกอต
ว่าไงปัง
ดูดิเขายังบอกเลยอ่ะว่าใครทำน้องเขาเจอแต่สกอตบ้ากามอ่ะ
กูก็พูดอยู่เดียวว่ากูพอแม่งด่ากูเป็นลูกเลย น้องกูจริงปะวะน้าไม่อยู่วะกูโทรตามน้าได้ปะวะเหี้ยเอ้ยแต่น้าอยู่เดือดแน่กูบอกเลย
ให้สภาตามดิ
ใครอ่ะ
เดือดว่ะชอบ
ใครอ่ะ
เรื่องนี้ยาวไอ้จอนยาวรอเลยมึงรอเลยยาวแน่
ใช่
ยาวชัยแน่
จะมาเหรอน้าจะมาเหรอ
ไม่ใช่นะจะมาเดี๋ยวไอ้พวกนั้นออกมาโดนอีก
โนมันคือใครอะทำไมมันสุดจังอะ
ไม่รู้พี่หนูก็ไม่รู้เนี่ยแต่ได้ยินมาว่ามาด่านะ
อาวุธมันมีปะน่ะ
มันไม่
ถ่ายรูปไว้แล้วอ่ะ
ปังปังแจ้งความเลยปัง
แล้วมัน
มาเลยแสนหนึ่ง
มึงพวกมึงพวกกูจริงมัน
ไปไปถ่ายเงินกับเบเลยไม่งั้นแจ้งความบอก
ปังต้องแจ้งความแล้ว
มันน่าจะเป็นคนในตระกูลเป็นที่ที่รวยที่สุดแหละกูว่าดูจากทรงแล้วถ้ามันอยู่นาน
ปังต้องแจ้งความนะปัง
ใช่ใช่ใช่
ปังต้องทำ
แล้วมันมาก็คือมันมาหาเรื่องสภาเลยเหรอ
มันมีเรื่องก่อน
นี่แต่เขาแกะกลุ่มใหญ่อยู่นะเขาการจับกลุ่มสี่ห้าคนอยู่นะ
ใหญ่เลยเหรอใหญ่เลยเหรอ
ไอ้นี่ไงเนี่ยเนี่ย
โดดโดดโดด
เมื่อกี้พูดอะไร
ขอให้เขากระโดดหน่อยดิเสื้อแดง
พี่พี่กดโดดทีนึงเนี่ย
ไปแทงคน
เฮ้ย
จะไปแจ้ง
เฮ้ย
ตำรวจแล้ว
เฮ้ย
ช่วง
เฮ้ยจิงโจ้ปะเนี่ย
ไม่เสียงเราเบาจัง
ฮะ
ได้ยินแล้ว
ได้ยินไหมครับ ครับผม
ว่าไงเพื่อน
แล้วเอาแล้ว
โดด
ยอมรับดีๆ
กระโดดก่อนกระโดดก่อน
ไอ้เสื้อเสื้อหนาวก็โดด
จะทำอะไรอ่ะ
เหี้ยมันโหดอ่ะ
เหี้ยมันเงาอ่ะ
แค่นั้นแหละ
เหี้ยมันโหดจังอ่ะ
มีอะไรมันถามอะครับ
ถามว่าอะไร
น้องกู
เฮ้ยเอาเอาเอาแล้ว
ปล่อยดิปล่อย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 
มา
เราหน้า
ปล่อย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 
เงินไปหนึ่ง
ปล่อยปล่อยเป็นเฮียอะไรเลยควายมึงเป็นเฮียอะไรอ่ะเอามึงก็เปิดนะ
เป็นบ้าอะไรเนี่ย
มึงมึงอยู่นานๆนะกูขอร้องถ้ามึงจะเล่น
เย็ด
โคตรเดือด
มาว่ะ
เอาละ
บอกเลย
ยังไม่ทันขึ้นอาวุธมึงเอากับสภา
กูพูดเลยแม่งนอนเตียงกันปวดหลังอ่ะ
มันมันคิดผิดป่าวะน่ะ
เออถ้าเปิดไอจอนก็ว่าไปอย่าง
ตอนนี้ก็คิดผิดเหมือนกัน
จะมาเปิดกูทำเหี้ยอะไร
อันนี้ก็คิดผิดนะ
ไปไหน
กูชอบว่ะนี่แม่งเฟี้ยวอ่ะ
โอเคได้เลย
ทำไมไม่เปิดดูไว้อะ
แม่งเปิดสภาแบบไม่มีอาวุธอ่ะแม่งโหดแม่งโหดแม่งโหด
เองมันต้อง
ไว้นะกูบอกก่อน
ใจใจมันได้ไง
กูกลัวมันอย่างเดียวอ่ะกูกลัวมันเบื่อ
เนี่ยเดี๋ยวเปิดนี่ก็ได้ได้เรียวทาง
ต่อยสองทีโดนแทงทีนึง
ไม่เขามองผ่านเลยเลยเขาเอาใหญ่สุดนะสภาใหญ่สุด
เอาของใหญ่
อ๋อ
เหี้ย
คือถ้ากูล้มสภาได้กูขึ้นสภาแทนเลยวะ
เออเออเหี้ยโหดว่ะ
หรือว่าสมองเขาฉลาดนะ
ไปกี่ทีวะมันต่อยไปสามหมัดปะ
เออได้มาสามหมัด
เฮ้ยมินเนี่ยน
ปังปังแจ้งความยัง
ยัง
มินเนี่ยนกลับมากลับมาแก๊งเลยอ่ะ
อุ้ยตัวใหม่เหรอ
คุณดูมินเนี่ยนดิ
เฮ้ยมินเนี่ยนเขา
มีเสียงด้วย
เนี่ยมีเสียงด้วย
โปเตโต้นะ
ว่าอยากเห็นว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะ
เควินเควินเควิน
อะไร
เฮ้ยโอ้โหเชี่ยโยนกูไปไหนเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ย
บาบาบามานะน่ารักว่ะไอหลาน
เอาตังค์มาเลยอ่ะหนึ่งแสนหนึ่งแสนครับ
มันเยอะไป
ไม่งั้นแจ้งตำรวจนะ
ปังปังเอารูปนี้ไว้ไขไขอะไร
หลับปะเปล่า
ไม่หลับค่ะ
ตัวบังได้ไหม
สามหมื่น
ห้าพันขาดตัวโอเค
อุ้ย
ไม่เอา
มังกรเตอร์
ลอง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 ทำมือยกมือได้ไหมอ่ะ ยกมือแล้วมันจะเป็นยังไง
ชี้นิ้วชี้นิ้ว
เออชี้นิ้วก็ได้หรืออะไรก็ได้
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไหนไหน
ใครวะ
นู่นน่ะ
ไอ้เฮ้ยมันจะขึ้นรถแล้ว
พี่ผมครับ
แจ้งตำรวจครับ
ยังรู้ด้วยเหรอ
พี่คุณอยู่ไหนอ่ะ
พี่คุณอยู่ไหน
พี่คุณก็มาครับ
อะไรนะครับ
เดี๋ยวพี่คุณไม่อยู่ตรงนี้
คุณจะไปไหน
น้องผมบอกว่าพี่ผมโดนอุ้มไปไหนไม่รู้ครับ
รู้ได้ยังไง
ก็น้องผมบอกครับเนี่ย
น้องอยู่ไหนอะ
นี่น้องข้างๆผมหัวขาวนี่ไง
ไหน
เอาที่มันต่อยที่
หัวขาวสภาไม่ใช่เหรอ
ข่าวมั่วหรือเปล่า
นี่ไงยืนบนรถเนี่ยยืนบนรถเนี่ย
พี่จะอะไรกับผมพี่
ใครจะเอาอะไรก็ก็ลงรถมาก่อนนี่มาคุย
ลงรถมาคุยกันก่อน
ผมขี้เกียจนอนแล้วพี่ตังผมก็ไม่มีพี่จะฆ่า
อะไรยังไม่ได้ฆ่าอะไรเลย
ใครฆ่าคุณนะคุณ
ใครฆ่าคุณถ้าคุณฆ่าถ้าคุณโดนฆ่าคุณจะมายืนอยู่ตรงนี้หรอนั่งขับรถ
อ่ะ
เราก็เป็นคนเหมือนกันอ่ะมัน
ผมจะไปแจ้งตำรวจครับพี่ผมโดน
จริงๆเลย
บาปอะไรอะครับบาป
เอาใจเขามาใส่ใจเราบ้างนะครับ
แล้วที่คุณทำมาคุณใส่ใจใครหรือเปล่า
แล้วที่คุณ
ผมไปทำอะไรใครผมจะไม่ด่าอะไรคือผมก็ผมมีผมก็บอกแล้วผมเป็นโรคตอนนั้นน่ะ
เป็นโรคเหรอ
ใช่ครับผมก็ขอโทษมีผมทำอะไรผิดมีครับมีครับจะเอาไหมล่ะ
ไหนอะไร
เอาให้ไอ้ผมส่งทางไหนเอามา
ส่งข้อความมา
อ่าได้ครับเดี๋ยวผมโพสต์ลงทวิตเลยเอาไหม
เอาเลย
อ่ะรอแป๊บเดี๋ยวไปถ่ายมาก่อน
ไม่ลบลงเพจฟ้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าเกิดคุณจะจริงผมก็เอาให้เดี๋ยวคุณจะคุณคุณเดี๋ยวผมเอาให้คุณรอผมนะคุณรอผมนะ
เดี๋ยว
เอาเอาหมอคุณมาคุยด้วยได้เปล่า
คุณ
หมอคนไหน
เรียกอะไรผมอีก
เดี๋ยวครับพี่ผมจะไปแจ้งตำรวจเนี่ย
โอ้ยไอ้เพื่อนเองหันหน้าหน่อยดิ
อะไรครับคุณหมอวิทยาธรครับ
วิทยาพร
อะไรครับอันนี้คุณโมโหร้อนอะไรผมคุณจะอะไรกับผมกันแน่ผมก็งง
ไม่ได้หัวเราะครับก็ถามไงวิทยาพรคนไหนอ่ะ
เอาเอาพี่พี่มียังอ่ะเฮ้ยพี่ผมจะตายอ่ะเฮ้ยใจเย็นดิ
ถอดหน้าเองถอดหน้าดีกว่า
คือสรุปตอนนั้นคุณป่วยใช่ป่ะก็รอนะเรามาก่อนแล้วกันแล้วค่อยมาคุยเพราะว่ามันเป็นคำสั่งคำสั่งของของพวกพวกเราว่าที่เราได้รับคำสั่งมาว่าเออให้จัดการคุณนะถ้าได้เจอคุณแค่นั้นเอง
แล้วทำไมอันนี้ผมถามอะไรอย่างนะครับเอออันนี้ตำรวจกับพี่สภานี่คอนเน็กกันเหรอครับแบบงานไวจังเลยครับผมเพิ่งผมเพิ่งนี่ใช่ไหมครับผมเพิ่งก้าวมาปุ๊บอะไม่เกินห้านาทีอะแบบ
ฮาเดสอะไม่รู้ฮาเดสอะไม่รู้ค่ะแต่ในวอลปุ๊บบอกว่าเออนี่มีคนนู่นนี่นั่นฮาเดสก็เลยแบบตรงดิ่งมาทั้งๆที่ว่ายังไม่ได้ใส่ชุดสภาเลยคุณก็เห็น
ผมก็เลยคิดว่ามันงานรู้สึกงานไวมากเลยครับ
อยากเกิดก็เปิดสภาเหรอ
รู้สึกแบบหวาดระแวงมากเลยครับตอนเนี้ย
เอาพี่พีไม่ไรเนี่ยพี่ผมจะตาย
สภาหูตาไวครับ
ครับ
ใช่เหรอ
ผมผมเชื่อแล้วครับ
เอาเป็นว่าถ้าคุณถ้าคุณจะรอพี่คุณนะรอตรงนี้ดีกว่า
ใช่
ครับแต่ว่าแต่ว่าอย่าฆ่าผมเลยครับ ผมไม่ไม่อยากเนี่ยครับเสีย
เขาบอกว่าไม่ได้ฆ่า ถ้าคุณโดนฆ่าแล้วคุณจะมานั่งอยู่ตรงนี้ไหม
ก็ผมสลบไปสามรอบแล้วพี่ ผมก็ไม่มีตังค์
สลบได้ไงสลบได้ไง คุณจะรู้ได้ไงใครฆ่าฮะ
แดดแรง
ผมบอกสลบผมไม่ได้บอกใครฆ่าผมฟื้นลืมตาอีกทีผมเจอหมอไง
แล้วคุณบอกว่าจะโดนฆ่าอะไรของคุณเนี่ยคุณพูดมั่วนะ
ตอนเนี้ยผมไม่มีเรื่องกับใครนอกจากสภาถูกไหม
ใช่หรอแล้วแล้วรู้ได้ไงว่าสภาทำ
นี่ทำไมต้องมากดดันกันด้วย ผมเริ่มเครียดอีกแล้วนะเว้ย
เฮ้ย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 ใจเย็นเปล่าใจเย็นเปล่าเป็นอะไร
แต่กินยากันเดี๋ยว
ก็จะกูยืนใกล้ด้วยเมื่อกี้
ลงมาดิ จะได้ไม่เครียดไงไปนอนเตียงไหมอ่ะ
เดี๋ยวใจเย็นเฮ้ยพี่ตำใจเย็นพี่
โอ้โหไม่ควรไม่ควรมานั้นคุณก็ไม่ควรมาคุยกับคนอื่นนะถ้าเป็นอย่างเงี้ยเอาตรงๆ
อย่ากัดลิ้นตัวเองนะ
พี่อะกดดันผมดิผมเครียดเว้ยผมต้องอี
กำหมัด
เออเดี๋ยวเอาขอเบาก่อนเมียเนี่ย
ไม่ไม่
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปไอเชียวลงมาก่อนเชียวลงมา
ไม่พี่มาพูดกดดันผมพูดใส่ผมชอดชอดชอดผมไม่ปกติผมไม่กล้าคุยผู้หญิงด้วย
พี่ผมเขินเข้าใจบ่
กดดัน
เขินบ้าเลยตะโกนหู
พี่พี่ดีใจเขารอนะใช่ไหม
ใช่
เขารอนะใช่ไหมเอาเขาไปปลูกยาไหมแล้วเขาจะได้ได้เงินมาเนี่ยรักษาเขาด้วยจบๆไปเนี่ยได้ทั้งสองทางเขาได้รอ
คือเราจะบอกว่าถ้าคุณจะขอโทษนะ เราอ่ะก็รอนะเรามาก่อนแล้วกัน เพราะว่าพวกเรารับความขอโทษของคุณไม่ได้หรอก
ครับ
ใช่เราไม่ใช่คนโดนกระทำอะครับ
ครับนะครับผมกินยาแบบครับ
แต่ก็มึงโทรหานาดิ
เออ
อะไรอ่ะ
แล้วมันโทรศัพท์ใช้ไม่ได้
ถ้าเจ้าเป็นยังกัน
แต่ว่าพี่ไม่ฆ่าผมใช่ไหมครับ ถ้าผมลงอ่ะผมหิวข้าวครับ
ไม่มีใคร
ไม่ไม่ไม่ทำค่ะ
ผมเชื่อพี่นะ พี่เป็นผู้หญิงผมเชื่อพี่แล้วกันนะ
อืมแล้วมีข้าวไหม
ไม่มีครับ ผมไปขอหมอเอาครับ
ซื้อ
โหลครับ
ไม่มีก็ซื้อ
ฝากข้อความว่ะ
เดี๋ยวคุยขยะกินเท่านี้ก็ได้พี่
ฝากข้อความว่ะ
จริงๆเนี่ย
เอ่อน้าศิลาครับผมฝากข้อความไว้นะ ถ้าน้าได้รับข้อความนี้รีบเข้ามานะครับ
ฮัลโหลพี่สวัสดีครับ เอาพี่ตามไปไหนไม่คุยขยะกินกับผมก็ได้
ฮัลโหลสวัสดีครับ
น่าจะไม่อยู่
กูว่าถ้าน้ำไม่เข้ามามันโดนกระทืบเรื่อยๆแน่เลย
เดือด
ใครมีเขากินป่ะครับขอเขา
เกิดอะไรกันนะ
ไม่รู้อ่ะคนเขาบอกว่าเขาเป็นไบโพล่า
ไบโพล่า
ไบโพล่าเขาไม่เป็นคนอย่างนี้กันหรอก
ตะโกนโคตรดังเลยว่ะ
ไบไบโพล่านี่ตระกูลเดียวกับใบทอมป่ะวะ
หูแตกเลย
น่าคนละใบ
คนละตระกูล
หูดับเลยอ่ะเมื่อกี้หูดับเลย
หูกูดับเลย
ถูก
ไม่อย่าอ้างไบ
ไม่รอให้จอน
เอ
โจทย์เก่านะดิ
คนชื่อตั้มอะไรนั่นป่ะปะ
ระเบิด
ที่เคยด่านะเสร็จแล้วมันเข้ามาแล้วมันพาพวกมาด้วย เสร็จแล้ว
ตั้มตั้มไดมอนเฮดอ่ะตั้มไดมอนเฮดอ่ะพี่
พอโดนสภาแทงใช่ไหมอีกไอเสื้อแดงๆเหมือนจะเป็นลูกพี่มันมั้งชื่อตอสหรืออะไรสักอย่างอ่ะเปิดหน้าไอเบ
ไอ้เบสแทงมา
มัน มันมันบอกว่าใครทำน้องมันแล้วมันก็เปิดซะ
อ่า
เออแล้วก็โดนแทง
สโนถอดรองเท้าหน่อยแม็กถอดรองเท้าหน่อยฮาเดสถอดรองเท้าหน่อยครับ
อ๋อได้ได้
ก็ไม่อยู่ไหนก็ไม่รู้ตอนนั้น
เอออยู่ไหนไม่รู้ตอนนี้หายไปเลย
น่าจะไปนอนบนเขาแล้วครับ นอนชม
แม็กขาวจั๊วเลย
ยุงอะไรก็ไม่รู้
ไปเที่ยวเหรอ
แล้วไอเบคอนอยู่ไหนอ่ะวอหา
ไม่รู้เหมือนกัน
ฮัลโหลครับ
นี่ไงยืน
ฮัลโหล
ยืนอยู่เนี่ย นี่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 
เอ้าไอเบ
นี่พี่เบ
นอนเสร็จแล้วเหรอ
ว่า
ตาเป็นสีทา
เขาน่าจะดูนกเอือเดี๋ยวส่งพาไปดูนกมาดิ
ก็ไม่เห็น
ชอบไหมอ่ะเขาชอบไหม
พาไปดูนะเขาชอบเขาชอบ
น่า จะชอบแหละ
บทได้ยินเสียงตอนสุดท้ายก่อนจะแบบขับรถมา
พี่เบคอน
ครับ
ขอตังค์คืนสองแสน
ตังค์คืนอะไรไม่มี
มันจะเป็นน้องคนเล็กที่รวยที่สุดเหรอ
เนี่ยความ
ตะกี้แทงคน
เรื่องก็นาพี่สั่งมาดิเจพี่สั่งมาพี่ก็ต้องทำ
เอาไม่ใช่ญาติผมผมไม่สนใจ
อะไรพยาธินะ
อ้าวไหนปัง
ถูกขนาดญาติมันยังด่าเละเลย
นะเป็นญาติญาติปังไม่ใช่เหรอ
ไม่เคยพูด
ไม่พูดเหรอ
โอ้ย
ใช่ครับ
เอาแล้วใครบอกว่าว่า
ไม่ใช่ญาติหรอกไม่ใช่ญาติหรอกไอ้เหี้ยขนาดพี่น้องมันยังเอาเลยญาติมันก็ไม่สนใจหรอก
ปัง เอ๊ะไอ้นุ่นพูดนะไอ้หัวฟ้า อุ้ย
เฮ้ยไอ้จอมตดเหรอ
ไอ้เหี้ยละ
อืมอืม
วงแตก
ปังอย่าตัวนี้
ไม่ใช่มินนี่มินนี่เสียงมินเนี่ยนเสียงมินเนี่ยน
อ๋อ
อ๋อเสียงมินนี่
อืม
อุ้ย
แต่ฟันมึงไอ้สัตว์มินเนี่ยน
เพื่อน
ดีท็อกอะดีท็อกอะกินบ้างไหม
ตอนนี้มันเล่มนี้ลงมาเลยอ่ะ
อะไรนะ
เดี๋ยวมากาเลเตอร์ปาติโตนะเดี๋ยวมากาเลเตอร์เอ๊ะ
ไม่ใช่ potato แต่เป็น banana
น้ำลายเต็มหน้าเลย
คนนี้เหรอเสื้อแดงคนนี้ปะที่เดินออกมาเนี่ย
เออเออเสื้อแดงเสื้อแดง
เขาบอกว่าอะไรอ่ะมินเนี่ยนใคร
เปิดหน้า
บอกไหม
ไอเบ้ไอเบ้ไปไหนวะ
ใจเย็นๆก่อน
ต้องเอากล้วยให้กิน
มาแล้วมา
เบ้มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
อ้าวงั้นไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวป้าก็ตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ไม่หยุดเลย
เออกูกักเลยเหี้ย
ไปไหนอะคะพี่ชาย พี่ชายไปไหนอะ
กูคุยไม่ได้แล้ว
พี่ชายไปไหนอะคะพี่ชายไปไหนมาคะพี่ชาย
ไอ้หิวยิงอย่ากดดัน
เหี้ยไอ้นี่ก็สนุกใหญ่เลย
อะไรอะ
พอเถอะ
เฮ้ยพอเถอะหลาน
กดดันใช่ไหม
โอ้ยที่น้ำลายเต็มหูกูแล้ว
น้ำลายเต็มหูเลย
เออเออสนุก
ของอร่อยซะด้วย
ยูวิ่งอะ
ของอร่อยจัด
ดุกดิกมาก
เฮ้ยเฮ้ย
คุณ
วิ่งทีหัวพุ่งเลย
เฮ้ยมันทำไมอะ
ตุ้ยน้องรัก
ว่าไง
เนี่ย
ฮะนี่นี่เราตีกับพวกไหนเนี่ยชุดแดง นี่เหรอชุดนี่เหรอโชคดีนะกูไปละ
พี่พี่ต๊อดไม่มีใครช่วยเราได้หรอกเพราะเรามีเรามีเรื่องกับชุดเนี้ย
ไหลใครใครพี่มึงมึงเรียกใครพี่
โอ้โห
แยกกันเฉยเลยอ่ะ
น้องไป
เราไม่รู้จักกัน
ไอ้เหี้ยไม่
ไม่เอาใครเลยเดี๋ยวคุยมาไม่รู้จักใครเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยไม่หน้าน้องตา
แม่งไปเที่ยวไกลไปหน่อยมั้ง
ตอนนี้ใจเย็น
ใครวะไอ้เรื่องใครวะ
กูก็ไม่รู้กูเพิ่งวางกับมันเนี่ย
มาถึงมาบอกพี่โอเวอร์ช่วยช่วยหน่อยครับช่วยเฮียอะไรแม่งเดินกันมาเป็นขบวนให้กูช่วย
ช่วยก็แย่แล้วอ้วนแม่งไปเปิดสภา
เปิดหน้าสภา
ไอ้เหี้ยมีแต่เราต้องช่วยสภาเฮียทั้งนั้น
พี่อ้วนรู้จักเขาด้วยเหรอ
ไอ้เหี้ย
ได้อ้วนเห็นว่าเห็นว่าอ้วนเห็นว่าอ้วนอ้วนเป็นคนช่วยมั้งเห็นว่าอ้วนจะเอาอาวุธให้เขามั้งสภาลองถามดู
ฮะ
เอาแล้ว
เราเป็นกบฏใช่ไหม
กูจะมานอนโรงพยาบาลได้แท้กูยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูรู้เลยใครใคร
เอ๊ะไม่เห็นว่าโอเวอร์จะช่วยเขามั้ง
มาเร็ว
ไอพี่ตุ้ยปล่อย
รถอย่างโก้ด้วย
จะปล่อยไหม
ระวังกามแตกนะป้านี่แพ้
ยังไม่รู้จักเลยมันเป็นใครยังไม่รู้เลยมันเป็นใครเอ้ยฟังกันก่อนสิเฮ้ย
ขอโทษครับขอโทษ
ไปคุณสารภาพมา
เฮ้ยเอ้าแล้วล็อกกูอีกเอ้า
สารภาพมาเลย
สารภาพไหน
สารภาพมาช่วยเขาใช่ไหม
มันกูไม่รู้จัก
ฟังไว้กับ
ฮะว่าไงแบ็ค
พวกเนี้ยเหรอ
เออมันเปิดสภา
พวกเขาเป็นใครอ่ะ
โจทย์โจทย์เก่าน้ามั้งเชื่อก่อนโจทย์เก่าน้าศิลา
พวกเขาเหรอฮาเดส
ตอนนั้นผมยังไม่ได้อยู่ดูเลย
แต่ว่าฮาเดส
เออได้ข่าวว่าด่าน้าไว้เยอะ
เห็นบอกว่า
มินเนี่ยมินเนี่ยซ้อนท้ายทำไมถึงเกาะล้อ
เนาะตัวเกาะครับตัวเกาะ
ชอบอ่ะ
มันถือปืนด้วยนะ
สก๊อตบ้ากาม
อ่ะปัง
อะไร
ติดติดนี่มันเดติดอยู่กับน้าศิลาเยอะดี
เขาคือใครอ่ะ
เขาเป็นเป็นผู้ใหญ่อ่ะเป็นผู้ใหญ่ที่เคารพปะดิติดนิสัยเขามาสิปัง
เขาเป็นผู้ใหญ่ที่เคารพเด็กเหรอ
ที่ไม่ที่พี่เคารพเขาไง
เคารพทำไมอ่ะ
เขาหน้าเคารพไงเขานิสัยดีหมดเลยช่วยเหลือตลอดเลยแต่เขาเจ้าชู้เหมือนกัน
แล้วไม่แล้วทำไมเขาถึงเคารพเขาไม่โกนอ่ะ
เคารพเออไม่ใช่เขาอันนั้นเขาหรือเปล่า
อ่ะฮะ
อะไรนะครับ
ปังโลยังเนี่ย
ฮัลโหล
อ่ะเดี๋ยวดูตัง ได้มาแสนหกเองอ่ะ
รวยกว่ากูอีก ได้มาแสนหก กูตกปลาสามชั่วโมงได้มาหมื่น
โคตรแม่นเลยว่ะลูกไข่ไอ้เหี้ย
แต่ว่าความจริงอ่ะ ซื้อรถไปแล้วแสนหนึ่งก็เลยเหลือแค่นี้อ่ะ
หมดบอก
เรียบร้อย แม่งเลย
หมดบอกเบิกได้เหรอ
หมดบอกไม่พอ
ขอโทษค่ะพี่โทนี่
อะไรอ่ะ
อย่าพูดเลยโดนด่า
ก็หล่น
ได้พี่
จอน
จะข้ามเปล่า
ได้ได้ได้เลยได้เลยได้เลย
สภาแทงคนน่ะ
ได้เลยได้เลย
แจ้งตำรวจแน่
เออต้องรวจดิ
ได้เลย
ดีนะกูแค่ปลอมตัวเฉย
ป้าหาเดทตังมาเลยแสนหนึ่งไม่งั้นแจ้งตำรวจ
คุณดูมันดิ มันถ่ายเงินคนแป๊บเดียวได้แสนหกแล้วอะ
รวยจัด
ตกปลาสองชั่วโมงได้หมื่นกว่า
อยู่กันหมดเลยอ่ะ โอเค แต่ว่ามันเป็นสวิปเบรกนะ
จะลองใช่ไหมจะลองกับฟังจริงเหรอ คุยกับตังค์ดีๆดีกว่า
อ๋อ
กูขอข้าว
สวิปเบรกแทงครับ
วุฒิมีข้าวบัว
ลูก
เราต้องแจ้งนะ
เอาเลือดไปด้วย
ไม่มี
ได้เลยแจ้งความ
เฮียกูก็
ฮะเดี๋ยวมา
ไม่
ถอดตัวด้วยเดี๋ยวมาเอาของเล่นก่อน
เราต้องทำสิ่งที่ถูกต้องไว้ฟัง
พระเอวทำ
เออเห็นเขาบอกว่ามีมีหนึ่งในนั้นเขาเป็นคน
เป็นคนจ่ายนะ
ด่า
ปังเรียกเท่าไหร่เองเป็นคนจ่าย
หลานไม่ได้หน่อย หลาน
แจ้งตำรวจแล้ว
ไงมีอะไร
คนนี่หลานนี่นี่หลานผม
ไม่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 กินกล้วยอ่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรบอกเขาไป
ชักกี้เวน
อะไรอ่ะ
เวนนะไม่ใช่เวน
ป้าแรปอ่ะ
ลงรู้จักเปล่า
ไม่ตั้ม
นี่น้ำหอม
อยู่สองถ้วยวะ
น้ำหอมเหรอแล้วหอมเปล่า เราลองดมสิหลาน
สวัสดีครับ
กินที่โรงพยาบาลเหรอ
ใจเย็น
เอ้าเอ้า
สวัสดีครับ
ยิงทำไมอะครับ
สวัสดีครับ
ตำรวจมาเต็มเลย
ยิงได้เหรอ
ไอ้เหี้ยปัง ไอ้ปัง
พี่ตำรวจมีคน
อ้าว ยิงได้ไงอ่ะเออเฮ้ยชิวเกิน
มีคนแทงกัน
แม่งเอาปืนเอออะไรวะ
ยิงไหมครับผมทำอะไรผิดนะครับ แล้วผมทำอะไรผิดนะครับ
โอ้ย
แจ้งแจ้งความแจ้งความแจ้งความ
ตัวแรกนิ้วมือตัวแรกนิ้วมือ
โอ้ยนี่กูดูคณะตลกหมูกระทะอยู่โปเนาะ
เออเออ
ก็นาเคยบอกว่า
พี่ตำรวจครับ
เขามาทำอะไรที่นี่วะ
ผมเห็นว่าพี่คนนี้โดนแทงครับ
นั่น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 
กูไปเดี๋ยว
น่าจะจกได้
สลายสลายสลาย
ภาพไม่น่ารอด
สลายสลาย
ไม่น่ารอดเหมือนกัน
สลาย
ตำรวจครับ
สภาฆ่าผมครับพี่
ฮ่าฮ่าฮ่าแจ้งตำรวจ
ตามตามรีบไปตาม
นี่รถนี่รถกระแป๋งตามมา
ตามตามดีกว่า
แยกประสาทไม่ออกเลย
ตำรวจยังปวดหัว
ไปไปไปมาขึ้นรถนายกไล่กูปะเนี่ย
ฮะอะไรนะ
พี่พี่พี่ขอโทษครับพี่ขอโทษพี่
อ้วนอ้วนอ้วนใจเย็นอ้วนใจเย็น
พี่พี่พี่ขอโทษพี่พี่พี่ขอโทษไอ้ตั้มไปเร็วไป
ครับพี่อ้วนยิงคนพี่อ้วนยิงคน
อ๋อเหรอครับเมื่อกี้คุณตำรวจเขาเขาโดนถีบก่อนนะครับ
แต่ใช้อาวุธในพื้นที่ไม่ได้
เขาโดนถีบไหม ไอ้เรื่องลงก่อนดิ
จับพี่อ้วนไปเลยครับ
ตำรวจไม่เห็นจริงดิที่เขาถีบผมก่อนอ่ะไม่เห็นจริงดิ
เรื่องลงนี้เรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้ามีหลักฐานเดี๋ยวเจอกันที่สอน
เรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เรื่อง
หลักฐาน
ไอ้เรื่อง
สายตาประมาณยี่สิบคู่
แม่งสายตายี่สิบคู่
ไปไปรักไปสอนอเดี๋ยวเดี๋ยวมีปัญหามากกว่านี้เดี๋ยวปลดมือก่อน
เฮ้ยจับเขาเห็นอย่างน่ะเฮ้ยอ่ะบ่ต้องบ่ต้องจับ
โอเคครับโทษทีครับ
สก๊อต ไปก่อนนะเจ็บคอแล้ว
ไปบอลเฮาอยู่แถวนี้ก็ถือ
โอเคโอเคฟังเจอกัน
ไปแล้วเจ็บคอบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
สมควรสมควรที่จะเจ็บคอ
เออแม่งไถจนเจ็บคออ่ะแกเมื่อกี้มันปั่นประสาทดีว่ะ
เอาเฮียมาดิมาดิสวนดิอะไรอะไรมึงรู้จักจุติไหมมึงรู้จักจุติไหมฮะ
อย่าอย่าอย่า
นี่ไงไอ้เฮียเหวอดิเหวอดิเรียกเพื่อนมึงเรียก
สวนสวนไปสวนสวนดิเออเออสวยสวนเออ เออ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  เอาดิเอาดิเอาดิเอาเอาสวนพี่กูสวนพี่กูสวนพี่กูดิสวนพี่กูดิสวนพี่กูสวนพี่กูสวนสวนสวนเออ
เออไปเรื่องวิ่งออกมา
เอามึงสวนดิ
ไอ้เหี้ยนึกว่าเจ๋ง
โห เพื่อน
ท้าไม่ได้ท้าไม่เหรอ
ทำไมทำไมไปทำ ไป
เขาท้าดิเขาบอก
ทางสู้อย่างไงนะ
ท้าใครไม่ท้า ไม่ดูตาม้าตาเรือ
ครับอย่าอย่าอย่าฆ่าผมเลยครับพี่ผมไม่มีตังค์แล้วครับพี่นะขอโทษ
เอาเพื่อนมาไปซะเอาเพื่อนมาไปซะ
ผมพี่ผมครับพี่พี่ผมครับเอ้า เอ้า โทษครับพี่ผมพี่ผมเลี้ยวผิดซอยครับโทษครับ
เอ้เขานี่กันอยู่หรือเปล่า
อย่าฆ่าผมเลยนะครับพี่ขอโทษ
มึงไม่ มึงไม่น่ามาเรียกพี่นะ
ไม่ผมจะบอกก่อนว่าสมมติถ้า มีเรื่องกับสภาก็มีเรื่องกับสภาไปครับมันไม่ได้เกี่ยวกับผมนะแต่แค่เชื่อผมครับถ้าอยู่นี่ก็ อย่า
อย่าล้ำเส้นครับ
เอออย่ากวนตีนคนอื่นเยอะเลยครับ
อย่ามะนาวนะครับ
ไม่ครับผมไม่ได้กวนครับพี่พี่ผมนี่ครับเขา
ไม่เองอ่ะไม่ได้กวนแต่พี่เองเมื่อกี้ก็เห็นอยู่ว่าเขาพูดอะไร
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาอยากเล่นเขาอยากอยู่สามชาติกับพี่หม่ำครับ
งั้นสมมติถ้ามีเรื่องกับสภาก็ส่วนเรื่องสภาครับมันยังไม่ถึงพวกผม
แต่แต่เรื่องที่ถีบเมื่อกี้ยังเรายังไม่เคลียร์นะ
ไม่เอาลงมาต่อย
ให้ผมทำอะไรอีกอะพี่เอ้ยอะไรกับผมอีกพี่ผมก็ตาย
ไม่ไม่หมายถึงเสื้อแดงหมายถึงเสื้อแดง
แล้ว ครับพี่
ได้ครับเออถ้าสมมติถ้ามีเรื่องกับสภาก็มีเรื่องกับสภานะยังไม่มีอะไรนะครับโอเคครับเอาเอาพี่คุณไปส่งเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหมอก็มาแล้วหรือเปล่าพี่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 ตอน
เดี๋ยวมา
ไม่วอลโตเมียนู่นน่ะนู่นน่ะไปต่อยเล่นนู่นน่ะ
ต่อยเล่น
ต่อยกับใครไม่ต่อยต่อยกับโทนี่ หัวปูด
เรียบร้อย
เปิดมาแล้ว
ขอบคุณอย่างยิ่งเลยครับ
เขาบอกเขาอ่อนให้มึงอ่ะ
เดี๋ยวร่มนะเพื่อน
เดี๋ยวว่ะ
เอาไปเถอะเดี๋ยวเรา
ไม่
แบบสลบไม่เอา
เมื่อกี้สภาพวกมันรู้รู้สภาซื้อมา
กูชอบตอนมันทิ้งเพื่อนไว้สัตว์เออแบบประสาทตอน
Look into my eyes and show me your adventures I haven't seen. Taking all the life.